สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พามาเก็บผลไม้ในสวนเด้อจ้าเด้อลูกบลูเบอร์ค่ะพี่น้องลูกบลูเบอร์ พุ่นน่ะดกดก ดกดกเริ่มสุกแล้วจ้าพี่น้องจ้า สุกแล้วสุกแล้ว มาเก็บนำกันเด้อจ้า มาสวนจ้ามาสวน มาพี่น้องเก็บไปกินกับไอศกรีมจ้า พี่น้อง อันนี้บ้านข่อยเอิ้นหมากผักพอง บ้านเจ้าเอิ้นหมากหยังจ้าพี่น้องจ้า ผู้น่าดกดก ดกคักดกแน่พี่น้องเป็นก้อนเป็นก้อนอยู่มาเอาไปกินซอยแน่พี่น้องเอ้ยผู้ใดเคยกินบ่ นึ่งใส่ปลาก็ได้ลวกกินกับ ป่นกับแจ่วก็ได้จ้าพี่น้อง ผู้น่ะเอาอ้อมใส่ ปูใส่ปลาใส่ไก่ก็ได้คือกันจ้าพี่น้องจ้างามๆ กินหยังกินหมากของเพิ่นนี่แหละจ้านี่พี่น้องนี่หมากอ่อนๆนี่ ผู้ใดพี่น้องมีแต่หมากอ่อนๆนี่นี่จ้าพี่น้องจ้า ผู้น่ะ คุณ ออกมาสวนก่อนไปทำงานจ้าพี่น้อง ผู้น่ะมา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 เก็บนำกันจ้า ผู้น่ะพี่น้องเสียวกรรไกรมาหนีบเอา สวยๆงามๆผักจากสวนพี่น้องปลูกผักไร้สารจากต่างแดนจ้าพี่น้องจ้า มาเด้อมาเด้อเอาไปกินนำกันพุ่นน่ะเห็นบ่ สวยงามคักพี่น้องเอ้ยดกกระดกอันนี้ฮอร์โมนจากหยังฮอร์โมนจากไข่ค่ะพี่น้องค่ะ มีไข่แล้วก็มีผงชูรสมีเอ็มร้อยแล้วก็มีน้ำตาล มีนมมันอันเปรี้ยวจ้าพี่น้องผสมกันเอามาหด พุ่นน่ะพี่น้องใส่น้ำถังเต็มน้ำถังยี่สิบลิตรนะพี่น้องตักหดได้ทั่วสวนเลยจ้ะพี่น้องดกดก เห็นผลเด้อจ้าเด้อผู้ใดบ่เคยเฮ็ดเอาไปเฮ็ดเบิ่งค่ะหดผักหดมี ผักกะกรอบงามค่ะพี่น้องผักบุ้งกะกรอบแซ่บ ผักหอมกะงามของทุกอย่างในสวนมีแต่แนวงามๆค่ะพี่น้องค่ะนี่ผักหอมจ้าผักหอมบ้านเฮาจ้าผักหอม นี่ผู้น่ะผักแมงลักค่ะพี่น้องค่ะ งามงามเอาให้เพิ่นใหญ่ๆจังซี่เพิ่นออกดอกพี่น้องเพิ่นต้นใหญ่เพิ่นจังค่อยหอมดีคันตัดเพิ่นน้อยๆอยู่เพิ่นบ่หอมเฮาไปใส่ตู้แข็งไว้ก็อันบ่ดีเด้พี่น้องอันนี้เฮาเอาไปใส่ตู้แข็งไว้โอ้ยเอาออกมาใส่ก็ยังหอมดีอยู่คือเก่าอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ พุ่นน่ะผักแมงลักงามๆจ้าพี่น้อง มีผุนผักแมงลักสามแวกคูดค่ะพี่น้องค่ะ พุ่นน่ะงามๆสวยๆมางามเอามาให้พี่น้องส้มนำกันเนาะจ้าเนาะ นี่ล่ะคนทำหัวทำสวนจ้ะพี่น้องคันได้อยู่นำหัวนำสวนก็สำบายใจม่วนพุ่นน่ะเบิ่งแหน่ มะเขือเครือน้อยก็กำลังเป็นดอกดกอากลากอยู่พี่น้องกำลังงามๆคือกันจ้า ของอยู่ในสวนมีแต่แนวดกๆเด้อจ้าเด้อ พุ่นน่ะผักแมงลักว่าปลูกใส่กระถางมาใส่ไว้ในนี่ก็งามค่ะพี่น้องงามขึ้นแล้วใครอยากได้จองได้เด้อจ้า นี่คะน้าต้นนี่ว่าสิเอาพันธุ์เพิ่นค่ะพี่น้อง นี่สิเอาพันธุ์เพิ่นเอามาใส่กระถางไว้ จะพันเอาเม็ดเพิ่นจ้าพี่น้อง นี่พริกก็กำลังออกหมาก กำลังเป็นหมากกำลังเป็นหมากนี่ค่ะพี่น้องคะ พริกบ่หลายดอกปีนี้บ่ปลูกพริกหลายปลูกบ่หลายมันกำลังออกหมากกำลังดกอยู่พี่น้อง พุ่นน่ะดอกเต็มอยู่พี่น้องคะ นี่แหละชีวิตเมียฝรั่งในต่างแดนพี่น้องมาเฮ็ดการเฮ็ดงาน <laughs> เวลาว่างๆก็มานี่แหละความสุขเล็กๆน้อยๆจ้าพี่น้องจ้า โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้นำกอสลัดสวยๆนี่แหละเนาะจ้าเนาะขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเยี่ยมชมจ้า จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้าย่าจ๋าสวีเดนเด้อจ้าเด้อขอบคุณค่ะ